วันจันทร์ที่วันที่ 2 กันยายน 2567 เวลา 18 นาฬิกา ที่ศาลา 150 ปี วัดมกุฏกษัตริยาราม แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจิตภัทร ไกรฤกษ์ รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์ เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณีไปวางที่หน้าหีบศพพระราชมงคลญาณ สนิทคุณสินิตโนโท พิมพันธ์ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ที่มรณภาพด้วยโรคชรา ณ โรงพยาบาลสงฆ์เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2567 และตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ ศาลา 150 ปี วัดมกุฏกษัตริยารามแขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะสงฆ์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม คณะญาติและคณะศิษยานุศิษย์ในพระราชมงคลญาณ สนิทคุณสินิตโนโท พิมพันธ์ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม อย่างหาที่สุดมิได้ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน